จูจี้ จูจี้ลูกแม่
ว่ายังไงคุณแม่
เดี๋ยวแม่ซื้อข้าวให้หนูกินที่สถานีตำรวจนะลูก
แม่เอาหนูไปทำงานด้วยเหรอวันเนี้ย
ใช่ก็แม่รักหนูไง
โอเค
ห่อไปเลย
แม่ซื้ออาหารมาให้หนูกิน10ห่อเลยเหรอ
ใช่หนูเผื่อหิวตอนกลางวัน เอาอาหาร10ห่อค่ะ 7 8โอเค
ครบแล้วค่ะ
นี่มันไม่มี10นะเราได้8อ่ะ
เหรอ
ได้8ข้าวโอเค
เขา ของเขาหมดอาหารเขาหมดเขาไม่พอขายก็เลยได้แค่8ใช่ไหม
ใช่ อาหารไม่ครบไง
กินแค่นี้ก็พอแล้ว
โอเค
เดี๋ยวท้องแตกเดี๋ยวจูจี้ท้องแตกนะ
โอเคอย่าคุณลูกทรงผมแม่ขี้เหร่ไหม
เออแม่จะไปตัดผมก่อนไหมล่ะ
ตาสิ ให้แมวเขา
ต้องถามเขาว่าเขาให้เอาแมวจูจี้เข้าไปในร้านด้วยหรือเปล่า เออที่ร้านตัดผมให้เอาแมวเข้ามาด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
จี้อยู่ได้ดีนะลูกอยู่ตรงนี้
โอเคให้จูจี้รอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ตัดผมก่อน
โอเค
เอาทรงอะไรดีคะคุณตำรวจ
ทรงสวยๆค่ะ
เอ่อ
เอาทรงนี้กว่า
โอเคสวยแล้วค่ะคุณตำรวจหญิง
แล้ว
เสร็จแล้วลูกจูจี้อยู่ไหน มานี่มาเร็วเดี๋ยวแม่อุ้มเลยไปกันดีกว่าโอเคเสร็จแล้วสวยมาก
ทำไมปกติโบมสีเขียวทำไมกลายเป็นสีม่วงรู้อ่ะ
ก็ร้านเขาเปลี่ยนสีให้ไง
What the hell
ไหนล่ะแม่ที่ทำงานน่ะ
จะไปรับพ่อก่อน
โอเคได้เลย
เพื่อนไปแต่งตัวสิเพื่อน
โอเค
โอเค แต่งตัวเลย พ่อขอไปทำงานพ่อได้ไหมอ่ะ มาแล้ว
โอ้คุณหมอสุดแล้ว
ใช่
ไปกันเถอะ
เป็นกระเทยเหรอคะเป็นกระเทยเหรอคะพูดสวัสเสร็จแล้วค่ะอย่างเงี้ย
ก็พูดไม่ได้เหรอ
เป็นกระเทยเหรอ
เป็นผู้ชายจะพูดได้ไหมอะ
ไม่ได้ต้องพูดครับสิ
เหรอ
ถ้าผู้หญิงพูดค่ะได้เพราะผู้หญิง
โอ้
เป็นผู้หญิงใครเป็นผู้ชายต้องพูด
แล้วเป็นผู้ชายพูดได้ไหม
ผู้ชายพูดไม่ได้มัน
โอเคโอเคฉันลืมตัวไป
คำใครคำมัน
โอเคฉันลืมฉันพูดครับก็ได้
เดี๋ยวฉันส่งไปอยู่ไปดูตรงนู้นเลย
เอาฉันเข้าไปส่งข้างในห้องในห้องเลยเหรอ
ใช่ นี่ใครเอาใครพามาล่ะคะ
อ๋อแฟนฉันเอง
ใคร ไหนแฟนเธอ
เป็นตำรวจออกไปเมื่อกี้นี่ไง
นี่สวัสดีค่ะ
วัน สวัสดีจ้า วันนี้ฉันเอาน้องแมวมาด้วยนะ
หนูอยู่ในกรงนะฮะถ้าจูจี้หิวบอกแม่นะอยาก ให้อยากมาหาแม่ ลูกก็มาหาแม่เลยนะแม่ไม่ล็อกประตู
โอเคค่ะคุณแม่
หนูหิวอะไรเดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ซื้อมานะคะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอนั่งทำงานตรงโต๊ะนี้ก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวฉันมานะคะ
อ้าวจะไปไหนอีกล่ะ
อย่ามายุ่งกับฉันดิ
เธอเพิ่งมาถึงเธอจะไปอีกแล้วเหรอ
ใช่
อะไรกันเนี่ย ซื้ออะไรอีกเนี่ยเธอ
รางวัลเป็นโยกกับช็อกโกแลต
ซื้อมัดเมลโล่กับช็อกโกแลตเหรอ
ใช่
เอาไปกินเองใช่ไหมไม่ได้ให้จูจี้นะ
ไม่ใช่เอาไปให้ลูก
ให้ลูกจูจี้เหรอ
ใช่
โอ้จูจี้กินได้ที่ไหนล่ะเดี๋ยวติดคอ
จูจี้กินได้จูจี้ หนูกินได้ค่ะ
เหรอ
ใช่ก็บอกแล้วไงมันกินได้
ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะ
โอเค เดี๋ยวฉันขอข้างหน้าตรงนี้ ดูหนังสือดิ
เอ๊ะดูซิมีเอกสารอะไร ให้ฉันทำบ้างเนี่ยวันนี้
เธอฉันพกอะไรมาให้ด้วยนี่
โอ้มีค้อนด้วยเหรอเธอ
อย่างนี้ด้วย
โอ้มีปืนด้วย
หมด มีสองอย่าง
โอเค
ปืนเอาไว้ยิง
เอาไว้ยิงคนร้ายที่ต่อสู้
เอาไว้ยิงคนร้ายให้ตายไปเลย
โอเคโอเค ออกลาดตระเวนก่อนนะ ไปเที่ยวตรงไหนดีนะวันนี้
อ๋อรู้แล้ว
ไปขี่รถตรวจรอบๆเมืองซากุระดีกว่า ไปเลยเอ๊ะรถตำรวจมันเปลี่ยนสีได้หรือเปล่าอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้หรอก
ไหนลองดูสิ
โอเค ไม่ได้
อุ้ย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 ทำไมขับรถอย่างนี้ขับดีๆสิเธอ
ไม่ได้หรอกเปลี่ยนสีไม่ได้หรอก
ลองดูสิไม่แน่นะ
ไม่ได้เปลี่ยน
รถตำรวจอาจจะเป็นสีใหม่ที่สวยงามฟุ้งฟิ้งก็ได้
เปิดไม่ได้หรอก
เออเดี๋ยวเธอก็ลองดู
โอเค โอ้ยมันแรง
โอ้ยระวังระวัง
มันแรงเกินไป
ชนกับรถตำรวจ เดี๋ยวเข้าไปเลยนั่นแหละ ทำสีหน่อยค่ะ
ได้เลย เฮ้ย อ้าวทำไมทำสีไม่ได้อ่ะ
โอ้รถตำรวจทำสีไม่ได้อะทำยังไงดี
ก็บอกแล้วมันทำไม่ได้
ร้านเขาไม่รับทำให้อ่ะ
ก็มันทำไม่ได้นี่มันรถตำรวจมันทายังไงมันทายากเกิน
หรอ มันเป็นรถของตำรวจทำไม่ได้เดี๋ยวติดคุก เขาไม่กล้าทำให้ร้านอ่ะ ไปเลย
อย่าไปดูที่สวนสนุกสิใครขโมยอะไรมั่ง
ไม่น่าจะมีนะ
มีสิ
ต้องเข้าไปดูที่โรงละคร มีพี่หมีตัวไหนดื้อหรือเปล่า
ไม่ มันไม่มีใครอยู่ มันไม่
ในโรงละครมีพี่หมีดื้ออยู่นะ พี่หมีไล่ตีคนอยู่
มี ไม่มีใครอยู่
แน่คุณตำรวจกลัวใช่ไหม
ใช่
กลัวทำไมเธอเป็นตำรวจนะ
อ้าวมันไม่มีเพื่อนอยู่
เธอกลัวพี่หมีตีตูดใช่ไหม
ใช่
ปะโถ
เฮ้ยอย่าขโมยสร้อยฉัน
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่
พี่หมีขโมยสร้อยอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ตัวสีเทาอ่ะ
พี่หมีสีเทาเหรอ
ใช่โอ้ยอย่าดันอย่าดันไอ้เพื่อน
มานี่เลย
สองคนเลยมีสีเทาสองคน โน่นคนโน้นด้วย
มานี่เลย
ผมขโมยทองผมโดนขโมยเพชร
โอ้โห คนหนึ่งขโมยเพชรเลยเหรอ
ใช่คนนี้ขโมยทองคนนี้ขโมยเพชร
โอ้โห อย่างนี้ต้องพาไป สอบสวนซะแล้ว นี่แน่เอามานี่เลย
อย่าไปบอก อย่าไปบอกคนนึง
หัวหน้า
ฮะ
ฉันจับพี่หมีขโมยทองมาแล้วค่ะ
เขาขโมยทองกับใคร
เอาไว้ตรงนี้สอบสวนเขาก่อนนะ ว่าเขาเป็นยังไง
ผมไม่อยากคืนเขาเลย
อ้าว ทำไมเอาเขามาแล้วไม่อยากคืน
เพราะว่ามันสวยอ่ะฉันจะเอาไปให้เมียเขา
ไม่ได้นะ มันเป็นของเขา ต้องเอาของเขาไม่ได้ อยากได้ต้องไปซื้อเอาเอง
มันไม่มีร้านค้าเขาปิดอ่ะ
งั้น จะคืนเขาไม่คืน
ไม่คืน
ถ้าไม่คืนจะเอาเข้าห้องขังเดี๋ยวนี้
เอาเข้าห้องขังเลย
โอเค ไม่เชื่อฟังก็ต้องขังไว้อย่างนี้แหละ
เว้ย
มานี่เลยพี่หมีสีเทาอีกคนนึงอยู่ไหน
นี่
คนนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ขโมยเพชร เอาเพชรไปคืนเขาเดี๋ยวนี้
ไม่คืน
นี่แน่ นี่แน่ จับได้แล้ว หัวหน้า
ฮะ
พี่หมีสีเทาอันนี้ ขโมยเพชรเข้ามาอีกแล้ว
ใครผู้หญิงชุดนักเรียนเหรอ
เนี่ย พี่หมีสีเทาเนี่ย ขโมยเพชรของเขามา
เฮ้ยมันเหมือนแฝดเลยว่ะ
ใช่ น่าจะเป็นพี่น้องกัน ชอบขโมยเหมือนกันเลย
อ่ะ เธอเป็นน่ะ
เนี่ย ถูกเอามาขังไว้แล้วก็ยังเต้นอีก
เอ้ยเพื่อนหยุดดี
ถ้าเมื่อไหร่เอา เพชรกระทองไปคืนเขาอะฉันถึงจะปล่อยเธอพี่หมี
โอเคเพื่อนหวัดดี
อ้าว เสียงใครคุยกันน่ะ
ไม่มีใคร ไม่เสียงจูจี้
เสียงนักโทษคุยกันในห้องขังใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะ ทำไมอยู่ห้องขังยัง มีความสุขคุยกันได้นะพี่หมีเนี่ย
เพื่อนหวัดดี
เอ๊ะใครคุยกันน่ะ อย่างนี้ต้องจับแยกห้องซะแล้วมั้ง
แต่จูจี้อยู่ห้องนั้นนะ
อ๋อเอาจูจี้ออกมาข้างนอก จูจี้ออกมาเร็วลูก เดี๋ยวแม่จะเอาคนร้ายเข้ามาขังในห้องนี้เอาไว้ห้องเดียวกันไม่ได้เขาคุยกันเขามีความสุข ต้องให้เขาอยู่คนเดียวคนละห้อง จูจี้อยู่ตรงนี้แหละ ออกมาเอ้ยใคร จะออกมาเดี๋ยวนี้
คนที่ขโมยเพชร
โอเคคนนี้ขโมยเพชรแยกมาอยู่ห้องนี้เลย นี่แหละจะได้ไม่กล้าไปขโมยของใครอีก
ฮัลโหล
นี่ เห็นไหมคุยกันไม่ได้แล้วคราวนี้
เพื่อนฮัลโหล
ใครเรียกฉันน่ะ
ฮัลโหล
ใครเรียก
ฉันหัวหน้าไง
อ้าวเหรอ
ใช่
ปะโถ เขาจะเรียกฉันทำไม
เธอดูเธอไปต่อสวนต่อสิ
นี่ฉันจะไปเอารถ
มาสิ
นี่ไงโอ้โหลืมรถได้ยังไงเนี่ย
กล้าไปจับพี่หมี หมีอยู่ได้หมีสองคนน่ะ
เดี๋ยวรถหายจะทำยังไงเนี่ยลืมรถไว้เนี่ย
ไม่มีใครอ่ะ
ไม่มีใครกล้าขโมยรถตำรวจใช่ไหม
ใช่เพราะว่ากลัวโดนจับ
เหรอ ไปกินหมูกระทะดีกว่า
ใช่ อย่าพึ่งฉันจะดูแล โจรอยู่ที่ไหน
โจรอยู่ที่ไหนอีกเหรอ
อยู่ที่ร้านคาเฟ่แมว ร้านคาเฟ่แมว
มีโจรอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่าเอาเพชรฉันไป
ไหนล่ะใครเสียงใครพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ย
อย่าเอาเพชรฉันไป
นี่ อะไรใครเอาเพชรใครไป
เนี่ยไอ เสื้อแดงเนี่ยขโมยมันขโมยเพชรฉัน
นี่ ขโมยเพชรเขาไปทำไมเอาคืนเขาเดี๋ยวนี้
ไม่คืน
ถ้าไม่คืนจะเอาไปโรงพักเดี๋ยวนี้
เอาลงพักเลย มีแต่สองคุกเหรอ
ใช่
เอ๊ะมันก็มีพี่หมีอยู่นี่ มันก็
ขึ้นรถเดี๋ยวนี้เลยจะหนีไปไหนมา
คนจะหนีไปเที่ยว
ไม่ได้ต้องเอาเพชรคืนเขาก่อนถึงจะปล่อยตัวให้ไปเที่ยวได้
ไม่เอา
เธอฉันจับคนร้ายได้อีกแล้วนะ
นี่เธอ
หัวหน้าได้คนร้ายมาอีกคนนึงแล้วขโมยเพชรอีกแล้ว
ขโมยพี่อีกแล้วก็ไป
ช่วงนี้สงสัยเพชรราคาดีอ่ะคนร้ายชอบขโมยเพชรกันจริงๆเลย
เอาไปขังคุกเลย
เอาไว้ห้องไหนดี
มันมีหมีอยู่อ่ะ
จะคืนเขาไหม
ไม่เคย
ถ้าไม่คืนจะถูกขังคุกไว้อย่างนี้นะ
จะขังคุกเลย
โอเคงั้นเอาขังคุกไปเลย
ห้องไหนวะมันมีแต่พี่หมีอ่ะ
ไว้ห้องไหนก็ได้
ห้องนี้ดีกว่า
โอเค